สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมครับพี่น้องเพิ่มเติมกะ เพิ่มเติมกับนี่ละไล่วันอย่างที่ทุกคนหูนะครับเมื่อนี้มาอุดรธานีครับพี่น้องมาพักใจพักกายพักสมองจักมือสองมือครับก่อนที่จะกลับไปรุยงานรุยการครับพี่น้อง มือนี้มาอย่างอาตีมือนี้มาศูนย์โตโยต้าพอดีบ้านได้จองรถไว้ รถอย่างอาตีรถไม่นี่ล่ะเพราะว่าสิซื้อไปอุดรขั้นหนึ่งเพราะว่าอยู่อุดรเนี่ยไม่มีรถใช้รถที่ซื้อให้คุณพ่อเขาเก่าก็สิมาออกรถให้มันเป็นรถครอบครัวก็คือว่าทุกคนใช้ได้นะครับพี่น้องทุกคนใช้ได้คือว่าเอาไว้ให้พ่อใช้เอาไว้ให้นี่ละว่ารุ่นนี่แหละพี่น้องเอาไว้ทางอุดรใส่ น้ำตันแขกไปให้มากก็ได้ใส่นายตาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยเดี๋ยวพ่อโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อนลืมเอาไว้โอนจ่ายค่าอันนั้นที่ให้ตาพูดอะไรพี่ซีไปพูดพี่ซีรอเลยลูก
ไหนสวัสดีค่ะหรือยังคะ กินน้ำกันเร็วค่ะ
ก็เลยว่าสีมานี่แหละพี่น้องเป็นมือสามวันดีมารับรถมือใหม่ไปเรียงย่างดี ครับผมได้ครับมาเลยครับมาเลย
เอาเป็นกำลังใจให้นะน้อง
ขอบคุณมากครับ
บิ๊กเนาะ ที่ดูเรายังไง แต่เป็นเรื่องครอบครัวเนาะ โอ้ยซันเจ้าคือผู้งามแท้
ไม่อะไรครับไม่อะไรครับ
สวยนะคะ มาดิตา
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเขาจะไปรับรถกันพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน มึงทำมันดีเพราะว่าอันแล้วครั้งนี้ไม่ได้คุณพ่อไม่รู้นะว่าเรามาออกรถคุณพ่อตอนแรกจะคุณพ่อมาด้วยกลัวมันโปงไง
โอไง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เธอเขาไหม
ตอนนี้ก็มากันสามสาวเดลิเวอรี่
ในต่างที่มาใส่กินน้ำบอกไปเตียงฟังมาด้วย
ครับผม ไอ้ตาให้ลูกพ่อหน่อย
เอานาฬิกาเข้าค่ะโอเคน่ารักมากลูก
พี่เบิร์ดเอามาแถวดอกไม้จากพี่เบิร์ดได้ไหม บอกเลยพี่ลองอย่างนี้ได้หมดเลย
0898 ครับ
0898สู้มันเพื่อนนั่น
ครับ 0898 อุดรธานีครับ
รถไปคุณพ่อไปใจตลาด เพราะว่าอยู่อุดรมันไม่มองบอกไม่มองขี้แล้วเพราะว่ารถคุณพ่อมันห่างมันเก่ารถมันเถ่าแห้งนะอยู่บ้านนะพี่น้อง รถคุณพ่อเถ่าแห้งแล้ว แต่ตารถสวยไหมคะ สวยไหมคะลูกบอก FC ที่รถสวยไหมเนี่ยสีอะไรนี่ สีอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ FC ยังสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ อะไรผีเสื้อโอ้ยให้เบิ้งรถไม่ได้ให้เบิ้งผีเสื้อ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำเอกสารข้างใน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ดูไปดูด้วย ไม่ ส่งไป มา ยัง
แต่
นี่นักเลยนะ นี่เลยครับ
นี่
รถสวยไหมคะ รถใครอ่ะ รถคนปู่เหรอ
สัญญา นั่งข้างๆเพื่อนรถค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยว
เอา
ครับ ครับ เบิร์ดมือบอก
น้องน้องน่ารักจังเลยไม่เห็นใกล้ๆเลยค่ะ
คุณที่กัน เขาเปลี่ยนตุ๊กตานี่มัน
อ๋อเป็นอย่างตุ๊กตา
ไม่ได้หมีมาตัวหนึ่งเหรอคะลูก
ใครเอาให้หนูอ่ะ มีใคร
หมีใครคะ
มีใครคะ
ทำไมหนูได้หมีหนึ่งตัวด้วยล่ะคะ
ยังคือเสือโต มีหนู
หมีหนูเหรอคะ อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยลูกไหนมาให้ป้าแต่งตัวค่ะให้ป้า
ก็คงจะเป็นป้าแล้วแหละค่ะ
ก็เป็นป้าแหละเลิก เอาให้แม่ก็ได้เลิก อ่ะหนูถ่ายรูปหน่อยเร็วนาริตะ ไปถ่ายรูปหน่อยป้าถ่ายรูปหน่อยเร็วคนสวย ไปดูซิไหนหนูกอดหมีสิคะ
ถ่ายรูปกับหมีเลยค่ะ
เอาไม่เห็นหน้าหนูเลยเห็นแต่หน้าหม
อ่ะเห็นหน้าก่อนนิดนึงอ่ะโผล่หน้านิดนึงหนึ่งสอง
ี โผล่หน้านิดนึงเร็ว เอาเห็นแต่หน้าหมีเลยอ่ะไม่เห็นหน้าหนู ทำไมน่ารักจัง ทำไมหนูได้หมีน่ารักจังเลยลูก ใครเอาหมีให้หนู
บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวย บ๊ายบาย หนูได้หมีหนึ่งตัวด้วยได้หมีหนึ่งตัวด้วย
ใช่หรอ
แล้วของไปแล้ว
เพื่อนอธิบายการใช้งาน อ่ะเร็ว นี่ไง เดี๋ยวไปดูรถ
แต่ก็คุณมาเป็นเอา โอเคสั่งรอก่อนรอก่อน
มันมีใครของ
คุณพ่ออ๋อคุณน่าจะพี่อ๋อ ขับรถให้คุณพ่อหนูตอน
เก็บตังค์ให้
บ้านอยู่บ้านกลางเป็นสองคือบ้านเรื่องไปนิดเดียว
แล้วก็
ต้องรอก่อนนะคะเดี๋ยวเราเสร็จแล้วก่อน
บ้านเกิด
เดี๋ยวขยับให้เห็นป้ายแดงนิดนึงนะครับโอเคครับ
เดี๋ยวเราก็จะขี่รถกลับบ้านนะครับ ผมไปให้คุณพ่อแบบจะเอจะเอ มาเลยครับมาเลย
เอาเลย
งานนี้แล้วงานนี้แล้ว
หอดบ้านแล้วครับหอดบ้านแล้วครับ พี่น้อง คุณพ่ออยู่บ้านพอดีครับ คุณพ่ออยู่บ้านพอดีครับ ใครล่ะ รถใครครับเนี่ย
ต้องปิดต้องปิด
มันจะเป็นของน้ำตาลแล้ว
มาส่งรถให้ครอบครัววารุณ
อุ๊ยพอดีนะจะกุลวารุณพอดี
วันนี้เรามาส่งรถให้ครอบครัววารุณ ไม่นายบุญรอดวารุณอยู่ไหนอ่ะ นายบุญรอดวารุณมาส่งรถให้นายบุญรอดวารุณ
สีมาให้แข็งกันเลยนะ พอเลย
เอารถประจำบ้านรุ่น
โอ้ยนะขอบคุณขอบคุณโอ้ย
ใส่เกือบไปใส่ก็มาใส่
มันก็นี่แหละไม่รู้
ไม่ตื่นเต้น
ซื้อมาทำไม
เอาไปใส่เกือบมาก่อนซื้อมาทำไมซื้อมาทำไม ซื้อมาไว้ประจำบ้านนี่ละ โอ้ยขี่ไปใช้กับว่าได้
ตอนนั้นเราไม่มีอุบัติเหตุที่เป็นมันเกิดขึ้น
บ้า
ไม่มีเกิดอุบัติเหตุ100% รถคันนั้นไม่มีวันเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าอะไร
มันขี่ได้40แล้วมันปลอดภัยนะ
เออ
ตั้งแต่ได้มา
ไม่เดี๋ยวคันนี้จะให้น้ำตาลไปขี่เลยน้ำตาลจะขอไปขี่
เหรอ
เออมันคูแล้ว
รถคันนั้นน่ะเป็นปีก็ไม่เคยมีเฉี่ยวมีชนไม่มีอุบัติเหตุ
เพราะว่าอะไร
มันขี่ได้ปลอดภัยไง
เพราะว่าขี่เท่าไหร่
ปลอดภัย
ขี่ได้กี่ขี่ได้เดียวเท่าไหร่
40
รถกระหน่ำมันเถ่าแห้งไปหน่อยขี่ได้40ก็ได้ป่ะ
แต่ว่ามันก็ดีนะปลอดภัย
มันดีอยู่แต่ว่ามันก็เหมาะสมเวลาได้ควรที่จะบ้านเราควรที่จะได้รถคันใหม่แล้วก็เป็นรถประจำบ้านซึ่งเวลา
เออก็ดีมาก
เดินทางไกลเวลาไปนั่นไปนี่หาหมอที่มันฉุกเฉินมันนอนใส่จริงๆอ่ะรถที่มันต้องพร้อมใช้งานมันขึ้นเป็นรถแบบนี้ไปคุณพ่ออ่ะไปดูรถก่อนมา
โอ้โหตายแล้วกูงานนี้
ทะเบียนอะไรอ่ะ
98
โอ้ย0วัน
08 98เลขมงคล
รถคันนั้นมันปลอดภัยอยู่นะขับได้ 40
เอาจริงๆแล้วนั้นปลอดภัยบอกไว้ก่อน
จะมาบอกไงจี้วันนี้ อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยคุณพ่อ
ตายแล้ว ตายโอ้ยนอน
เฮ้ย
มาน้อย
ป้ายแดง
เลิศ
โอ้ย
บีบแต่เอาบีบแต่บายพ่ายนั่นเดี๋ยวว่าอยู่หันนะ
เฮงเฮงเฮง โอ้ยโชคโชคโชค
รวยรวยรวย
ถูก ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
รถขนเงินขนทอง
ขนเงินขนทอง
ขนสิ่งดีๆเข้าบ้าน
ขนแต่ความดีเข้าบ้านนั่นแหละ
นะครับ
ใครที่มีความดีก็ให้กลับคืนมานั่นแหละ
โอ้
กลับขึ้นมาแบบนี้
เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวความดีอยู่นี่เดี๋ยวยืนอยู่นี่เดี๋ยวความดี
ใช่ทุกอย่างก็ดีหมดนั่นแหละดีทุกคนน่ะในใจนั่นน่ะ
ดีทุกคน ดีทุกคนนะ
ทุกคนดีหมดละ
อันนี้ดอกไม้กับรถใหม่
ขอบคุณมากๆโอ้เนาะอยากให้ชีวิตมีความสุขอยากให้ทุกคนมีความสุข รู้จะทำยังไง
อยู่เฉยๆ
ฮารี
จริงอยากใ
ฮารีคุณปูไหนฮารีคุณปูไหนฝากคุณปูหน่อยค่ะ
ฮาเลโป้สูง
ห้ทุกคนมีความสุขนะไม่รู้จะทำยังไง
ขอนั่งด้วยได้ไหมคะพอดีว่า
มาเลยเข้าไป เป็นไงคุณพ่อ
มันก็โอเคอ่ะ
เทสรถใหม่ รถประจำบ้านเอาไว้พาคุณย่าไปนั่นนี่นู่นเวลาไปรับไปส่งกันจะได้ครับยังสบายใจ
เออมันก็ปลอดภัยอย่างเงี้ยขับง่าย
เป็นยังไงเหยียบดีกว่ากันเป็นรู้ความรู้สึกไงการเหยียบ
มันก็รถคันนั้นก็10 กว่าปีแล้วล่ะ
<laughs>
มันก็อย่างว่า10 กว่าปีกับเพิ่งออกมาเนี่ย
อันนี้รุ่นใหม่ป้ายแดงของโตโยต้าเลยนะนี่ของแอคทีฟตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ย ยาริส ข้างหลังก็กว้างขวางมากแล้วก็กระเป๋าเดินทางเวลาไปรับลูกชายที่สนามบินก็ ห่วงไหมข้างหลังไหมใส่กระเป๋าบักไงเลยไหม
เลิศ
อืม
รถเวอร์
เอ้ย
ฝั่งนู้นไปเลี้ยวฝั่งนู้น
มันไม่เหมือนกันนะ รถยุโรปไม่ยุโรปนะ